ครับผมยังไงก็เข้ามาติดตามกันด้วยนะครับ ฝากติดตามช่อง MU NINE กันด้วยนะครับ กดไว้เยอะๆ คอนเทนต์ดีๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ สนุกด้วย ฝากติดตามเยอะๆนะครับ ก่อนออกไปกดด้วยนะครับ
ครับ ฝากช่องพี่ไอซ์ด้วยนะ
ฝากช่องไอด้วยนะครับ
ครับ
อ่ะกด MU NINE แล้วด้วย MU NINE แล้ว แวะไปดูช่องไอสารวัตรด้วยนะครับ ยังไงฝากเอาไว้ด้วยทุกช่องเลย ขอบคุณครับ
ดังก็ดังเลย วุ้นแซว
นี่เตรียม พอดีเตรียมผ้าไตรมาอาจารย์มันนะครับใส่ซองให้อาจารย์ต่างหาก อาจารย์สะดวกรับตอนไหนครับ
นี่แหละพร้อมนะเป็นเอาพิธีเลยเอาแบบนี้ละเอาเอาเป็นฉากเลย
เอ่อ คุณจิมมี่ครับ ผ้าไตรกับผ้าขาว
ผ้าไตร
เอา สีคล้ำๆนะ สีคล้ำๆครับออกเหลืองๆนะเอาไว้ให้อาจารย์มา คุณยายกินข้าวแล้ว
ลุงพลมามอบผ้าไตรให้พระอาจารย์นะครับ
เอางานเนี่ยบริเวณนั้นพระอาจารย์ทูตไหม แต่โฟก
ตอนนี้เอ็มถือกล้องให้ป้าแตนแล้วนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์
บอกช่อง YouTube มาหน่อยดิทุกคน บอกมาหมดเลย
อาจเป็น ใครอยู่หันเดิน
สวัสดีลูก กลับกลับกลับมาถึงที่ รอทิมเลยนะ ไม่ไม่อยู่เลย โอ้ยหลายอย่างขนาด
อะไรเหรอ สวัสดีค่ะ ฝาก ช่อง
MU NINE Channel
MU NINE Channel ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ